เขา draft ตัวมาแบบรู้เลยว่าผมต้องเลือก Allain อะ ไป เล่นล่างได้ปะ ล่างโถมได้นะ เอาจริงผมเข้าแล้วนะ มันต้องเจอเซตนี้ซะหน่อยละแพทนี้มันต้องมาจริงๆว่ะเซตเนี้ย มันต้องมีตัวหลงมาสักตัววะ มันต้องมีตัวหลงมาสักตัวแล้ววะ แล้วตัวนั้นก็เป็นตัวของ keyword ของทีมซะด้วย
ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น TP7 เพจซื้อขาย ID RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า 70K เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ 4 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ 1 ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ID ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน
เวลาเจอ Explosive Kill รู้ไหมต้องทำยังไง ตีไปเลยครับ cooldown มันนาน แต่ถ้าเจอ duel อะยืนตีไม่ได้ ต้องดูแนวโน้มเขาก่อนนะ คือ patch ใหม่มันมีผลต่อ wave creep ด้วยนะ ปกติที่ผมทำคลิปไปที่ผมบอกว่าเราต้องรอ creep ชนกันก่อนจำได้ปะ มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะ เพราะว่า creep มันเดินเร็วมากครับ มันทิ้งระยะห่างตัวต่อตัวเยอะเกินไป ทำให้เล่นยากขึ้นนะ เมื่อกี้เพนลงมาเนี่ยใช่ไหม
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。スターバーストストリーム。
เยอะมาก น่าจะเสียนะ ไม่ได้ ต้องปล่อย 3 ตัวครับ จริงๆ ถ้ามาช่วยผมสักคนหนึ่งน่าจะได้หมดเลยนะเมื่อกี้ โลหมดเลย แต่ผมรู้ว่าผมเข้าไป damage ผมไม่พอแน่นอน
での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
เขาเห็นผม ไม่เล่นนะ ตาย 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 ผมล็อกขาไปแล้ว ผมออกมาได้นะ
君は何があろうと返してみせる。あの世界。
ตาย เชี่ยคำนวณ damage ขาด ไม่งเลย บนแตกนะครับ
このゲームは遊びじゃないんだ。
carry ไม่ต้องมาเติม fight บ่อยๆก็ได้ เราเฝ้าบนไปเลยก็ได้ เพราะบางที fight ต้นเกมมันไม่ค่อยสำคัญขนาด ถ้าเราเสียป้อมอะ position ทีมมันจะเสีย อย่าพยายามให้ความสำคัญกับ kill มากกว่าป้อม ทีมเราใช้ของค่อนข้างเยอะนะ
何があろうと返してみせる。
ฟาร์ม ไปก่อน
あの世界。
มีแค่วันเดอร์กับตัวเลน น่าจะช่วยเล่นต้นเกมได้นิดหน่อย ที่เหลือก็พอๆกันทั้งทีม เพนยังมีแช่อยู่นะครับ ถ้า fight อย่าใส่สุดมากนะ เราเสียนะ
スターバーストストリーム。
ยื้อได้ปะ ยื้อให้หน่อยครับ ป้อมแตกแล้ว ล็อกซี่ขึ้นมาไม่ทันหรอก ตาย
この世界での強さは
ล่างอย่าทิ้งผมบอกแล้วไง
単なる幻想に過ぎない。
เกมมันชนะกันที่ป้อมครับ
そんなものよりもっと大事なものが。
อย่าไปซีเรียสกับคิวเยอะ เราตาย 20 ผมยังไม่ว่าเลย ถ้าป้อมเราไม่แตกอะ ผมพูดเล่นนะ พูดให้มันเท่อย่างนั้นอะ <laughs> อย่าตายเลย ดีที่สุด
数字が増える。何があろうと返して
เว้ย ได้หมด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  ตีไปตีไปตีธรรมดาไป ตีธรรมดาตีธรรมดา สวยครับ โอเค อย่างนี้ก็สบายใจหน่อย เอามังกรต่อเลย วันเดอร์ จะให้วันเดอร์เคลียร์กลางก็ไม่ได้อีก จริงๆควรทำกลาง เพราะว่ามันจะต้องแยก2ป้อมเล่น เพราะถ้าเราไปออกข้างล่าง3มันจะทำอะไรไม่ได้ไง
もっと大事なものがある。
เพย์แม่งไม่ยอมจ่ายแช่สักทีวะ ล่างเยอะนะครับ เยอะมากนะ เดี๋ยวผมทำกลางไปให้นะ ซินเล่นบนไปเลยก็ได้ครับ บนยาวๆไปเลย
誰かを見殺しにするくらいなら
ไม่ต้องไปแก๊งเพื่อน
一緒に死んだ方がずっとマシ。
บังคับไฟไป เล่นล่างได้ปะ ล่างโถมได้นะ เอาจริงผมเข้าแล้วนะ คลิปเข้าปะ โอเค ต้องเล่นอย่างเงี้ยซินมันจะได้เงินฉีกไง เพราะว่าเพนมันเอาซินไม่ลงอยู่แล้วอะมัน 1-2 ซินแลกเลือดก็จบแล้วอะมันก็ไม่มี skill เลยแล้ว ต้องมีคนกันบนคนโอเคมันกันแล้วคนหนึ่ง ออกซี่
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
เชี่ยแล้ว อันนี้ผมพลาดเหรอไม่ต้องละไม่ต้องมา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 ผมพลาดเอง เฮ้ยตายว่ะ สวยสวยสวย ผมพลาดเองผมพลาดเอง มือผมไปลั่นอันตีเอง อ๋อวันเดอร์ออกตัดเลือดมาก็ว่าทำไมมันทิ่มแรงจัง ตายหมดแล้วน่ะ เพนมั่วนะสวยครับสวยสวยสวยตายตายโอ้โห เฮ้ยตัวเล่นตามเลยสวย สวยสวยสวย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
この世界での強さは
ในที่สุดมันก็จ่ายแช่สักทีนะครับ
単なる幻想に過ぎない。単なる幻想に過ぎない。
ได้เล่นละ ตอนนี้เงินเรานำนะ 3,000 แล้วนะครับ
そんなものよりもっと大事なものがある。
เอากลางได้อยู่นะ โอ้ยจะตายหมดเลย เชี่ยแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซิน ตาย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  สวย เออ
スターバースト
เมื่อกี้อันติโดน3ตัว
ストリーム。
สวยชัดตบเลย
ここだ。
มันต้องเจอเซตนี้ซะหน่อยละแพทนี้มันต้องมาจริงๆว่ะเซตเนี้ย
君は
10,000 ละ
何があろうと返してみせる。あの世界。
ตอนนี้ตัวปัญหาไม่ใช่เพย์แล้วนะครับเป็นไวโอแทนละ เดี๋ยวผมน่าจะเข้าได้อยู่ ซินถ้ามีโอกาสเอาคองตอนเพื่อนแบบเรียกไฟอ่ะก็เอาก็ได้นะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
แบบโซโล่คองเพราะว่ามันโซโล่ได้อยู่แล้วนี่เดี๋ยวผมทำ wave ล่างสูงให้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมไปแยกบนละ
ここだ。
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
เดี๋ยวผมแยกบนแล้วนะครับ
それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ใจเย็นนะ กลาง3ละบน1นะ กลาง4แล้ว5 ตัวนะไม่เล่นนะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
เล่นเรารีหมดเลย
そんなものよりもっと大事なものがある。
เพนเจ็บนะ ไวโอแม่งมาอีกโอ้ย แต่เซตนี้มันกันไวโอไม่ได้เลยไงเพนไม่มีอันติหนีนะครับ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
สวย แม่งเอ้ยจะตายไม่ตายอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นซินเอาคองได้
君は何があろうと返してみせる。あの世界。
โห ฮอตเคปเหรอ What อีหยังวะนี่ ไม่โดนอีก
Your tower has been destroyed.
เจ็บนะเจ็บนะ ตายนะตายนะ โอ้ย ไวโอแม่งยิง 8,000 อ้าวซิน
そんなものより
ใช่ต้องเอาแล้ว
もっと大事なものがある。
ไม่งั้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมสกรีนไวโอออกให้ ไวโอต้องเอาไปเอาล่างอยู่แล้วเราตีเลยเรารีบตีเลย ยังไงล่างเราก็ตาย เขายื้อให้นานแล้ว
スターバースト。
เขาต้องเคลียร์กลาง ชักจะกำเหิมเกินไปแล้วไวโอเนี่ย มั่วมั่วมั่ว ขนาดผมมีกันเวท2ชิ้นมันยังตีผมครึ่งหลอดเลย2 skill อะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ซินมันก็ออกอยู่ว่าดาวกันเวท
そんなものよりもっと大事なものがある。
ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆแม่งตุบตับตุบตับ แต่ตอนนี้ปัญหาคือไบโอจริงๆเว้ย
誰かを見殺しにするくらいなら、一緒に死んだ方がずっとマシだ。
แครี่อย่ามาเดินกับผม ไปเดินไปเดินไปเดินกับเพื่อน ผมกันให้ไม่ได้
もっとだ。
มันต้องมีตัวหลงมาสักตัวแล้ววะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さ。
เออมันต้องมีตัวหลงมาสักตัวแล้ววะและตัวนั้นก็เป็นตัวของ keyword ของทีมซะด้วย โอเคเลย ตายหมดตายหมด บึ้ม
ターバース
นิดเดียวเอาหน่อยพี่ เออ ขอร้องเถอะ แม่งนิดเดียวมันจะไม่ตายได้ยังไง อะไรคือ assist 13วะ <laughs> ชินผมเข้าให้ได้นะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่เป็นไร วันนี้วันของ Allain พี่วะ บอกแล้วถ้ามันไปถึง late อะ Allain มันเล่นได้เว้ย
ビーター、いい呼び名だな。
อุ้ยโทษทีลืมไลค์เดี๋ยวไลค์ให้ครับ